กูเป็นเม่นที่เกิดมาจากท้องแม่ ชื่อสมปอง ตอนนี้อายุ 2 ปี 8 เดือน พ่อกูชื่อ 1 บาท แม่กูชื่อ 200 สถานะตอนนี้ตายหมดยกเว้นกู
ส่วนอันนี้เปลือกหอยวาเลนติน่า ได้ยินเสียงทะเลไหมจ๊ะ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอสีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ
อุ๊ย พี่จะอะไรดอก ดูสิ บอกให้ไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าแต่เช้า นี่มัน 8 โมงครึ่งแล้วยังไม่ถึงโรงเรียนอีก
มึงจะมาจ่มหยัง มึงตื่นสาย มึงกินข้าวกินน้ำซะอีห่านี่
อุ๊ย อุตส่าห์หนูนัดผู้บ่าวไว้แล้วโรงเรียน เดี๋ยวเขาเหม่อป่าเหม่ออะไรดอก
มึงน่าสิแตกยังไง ขึ้นรถแล้ว
มันก็ไม่ถึงโรงเรียนแต่เช้าหรอก ผู้บ่าวหนูอุตส่าห์รอคอยมาตั้งนานแล้ว นี่มันก็ยังไม่ถึงโรงเรียนอีก